สวัสดีค่ะ เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเวทีสร้างสรรค์ของสาวประเภทสอง กับการประกวดราชินีดอกจานบานกลางเมือง ซึ่งงานนี้ก็มีสาวๆประเภทสอง จากหลายจังหวัดในภาคอีสานมาร่วมประกวดกันเพียบ และหลังจากรับตำแหน่งค่ะ ราชินีดอกจานของเราก็เริ่มปฏิบัติภารกิจทันทีเลยค่ะ
กิจกรรมแรกของสามสาวงามวันนี้ น้องหนิงโสภิดารัชชานนท์ราชินีดอกจานพร้อมด้วยน้องเออธิรยาตรีธนวิบูลย์พร้อมด้วยน้องไข่เจียวกตัญญุตารัตนธาดารองอันดับหนึ่งและสองได้เดินทางไปสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลหลักเมืองอุดรธานีด้วยกราบท้าวเวสสุวรรณและศาลหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวครับ จากนั้นก็เดินทางไปร่วมกิจกรรมการตลาดของธุรกิจ Gold Future ที่ห้างเพชรทองแม่ไพจิตรสาขายูดีทาวน์ซึ่งมีคุณธีระและคุณไพจิตรเทียนวริศผู้บริหารให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองครับวันนี้คุณธีระได้เชิญนักลงทุนชาวอุดรธานีร่วมรับฟังแนวทางการลงทุนในตลาดทองคำโดยมีเจ้าหน้าที่จากบริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดคอยเป็นวิทยากรซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมรับฟังจำนวนมากครับ จากนั้นคุณธีระก็ได้พาสามสาวงามเยี่ยมชมร้านเพื่อชมอัญมณีและเครื่องประดับที่ออกแบบโดยทางร้านเองซึ่งมีทั้งจิวเวลรี่และทองรูปพรรณและโอกาสที่สามสาวงามเข้าเยี่ยมร้านในครั้งนี้คุณธีระก็มอบของที่ระลึกเป็นจี้ทองคำแท้ให้กับสามสาวงามงานนี้ก็ทำเอาน้องๆดีใจจนพูดไม่ออกไปตามๆกันครับส่วนที่รักผิวคลินิกก็เปิดร้านต้อนรับราชินีดอกจานกันทั้งสองสาขาคือที่สาขายูดีทาวน์และสาขาบขส ซึ่งก็ได้มีโอกาสทดลองใช้นวัตกรรมเพื่อความงามอย่างสมบูรณ์แบบโดยมีคุณแพรณภาพรสัตพันธ์ผู้จัดการใหญ่ฝ่ายการตลาดรักผิวคลินิกผู้จัดการคนสวยให้การต้อนรับพร้อมกับถ่ายรูปที่ระลึกก่อนจะมอบของขวัญเป็นเซตความงามให้กับน้องๆของเราครับปิดท้ายกิจกรรมราชินีดอกจานปีนี้ด้วยการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมระดับประเทศนายแพทย์คัมภีร์กลนประกรณ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งซึ่งเป็นสมาชิกสมาคมศัลยแพทย์ของประเทศไทยและประเทศเม็กซิโกซึ่งก็ได้ให้คำปรึกษาด้านศัลยกรรมที่ปลอดภัยแก่น้องๆทั้งสามคนงานนี้ก็สอบถามข้อมูลกันอย่างเต็มที่ครับ และนี่คือกิจกรรมการประกวดราชินีดอกจานบานกลางเมืองเวทีแห่งความงามทรงคุณค่าของสาวประเภทสองในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกิจกรรมปีนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีจากคุณผู้ชมพร้อมกับสาวประเภทสองเดินทางเข้าประกวดจำนวนมากครับและพบกันใหม่กับการประกวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสาวประเภทสองในภาคตะวันออกเฉียงเหนือราชินีดอกจานบานกลางเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
คราวนี้มาเอาใจสาวๆวัยทำงานกันบ้าง กับคอลเลคชันล่าสุดจากบูตองเซียล่าคริสเตียนา สองพันสิบเอ็ด ซึ่งผ่านการคัดสรรแล้วว่า Hot New Now จริงๆค่ะ ห้างสรรพสินค้าโรบินสันอุดรธานี ร่วมกับบริษัทจูเนียร์การ์เมนต์จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายเสื้อผ้าแบรนด์ดัง บูตองเซียล่าคริสเตียนา จัดงานมินิแฟชั่นโชว์ต้อนรับฤดูใบไม้ร่วง กับแบรนด์เสื้อผ้าสำหรับสาวทำงานรุ่นใหม่ที่ทันสมัย สาวๆจะได้สนุกกับการ Mix and Match เสื้อผ้าสไตล์ใหม่ๆไม่ซ้ำใคร ไม่ว่าจะเป็นเดรสลายพิมพ์เก๋ๆ เสื้อเชิ้ตเข้ารูป นอกจากนี้ยังมีเสื้อผ้าสำหรับคุณผู้หญิงในระดับบริหารที่ดูดี มีรสนิยม เน้นความสะดวกสบายในการสวมใส่หลากหลายโอกาสอีกด้วยค่ะ
กระเป๋าใบสวยมูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
และใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะคะ กับภาพยนตร์ที่วัยรุ่นทั่วทั้งโลกตั้งตารอกับ Vampire Twilight สี่ ภาคหนึ่ง ที่พร้อมเข้าฉายแล้วค่ะ
Ne me laisse pas tomber, d'accord?
จากแฟรนไชส์ที่เริ่มสร้างตั้งแต่ปี สองพันแปด และกวาดรายได้ถล่มทลาย ทำให้ทั่วโลกรู้จักชื่อของโรเบิร์ต แพตติสัน คริสเตน สจวต และเทเลอร์ ลาวเนอร์ ในที่สุดการเดินทางของ Vampire Twilight ก็เดินทางมาถึงบทสรุปใน Vampire Twilight สี่ Breaking Dawn ภาคหนึ่ง ที่เล่าถึงเรื่องของการแต่งงานระหว่างสองเผ่าพันธุ์ การเปลี่ยนเป็นแวมไพร์ การให้กำเนิดบุตรที่เกือบฆ่าชีวิตแม่ และฝูงหมาป่าแห่งเผ่าควิกยู โดยหนังสือเล่มสุดท้ายนี้มีความยาวถึง เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ หน้า จึงต้องแบ่งออกเป็นสองภาค ซึ่งภาคแรกก็พร้อมเข้าฉายแล้ววันนี้ค่ะ
Nothing will distract me. Oh.
อีกเรื่องเป็นการผจญภัยสุดเฮฮาของ Puss in Boots แมวเหมียวสุดซ่าตาใสปิ๊งในรองเท้าบูท หนึ่งในตัวละครที่ผู้คนรักมากที่สุดในโลกของเชร็ก ที่คราวนี้ขอควงคู่คู่หูคนใหม่ออกตะลุยเหล่าร้ายให้สิ้นซาก เพื่อสร้างตำนานฮีโร่เก้าชีวิตให้โลกต้องจารึกเอาไว้ ถือเป็นหนังแอนิเมชันที่เข้าถึงพร้อมทุกความบันเทิง สนุกสนานเฮฮา เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีค่ะ
DreamWorks Puss in Boots.
มาถึงคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์กับ Major Cineplex สัปดาห์นี้ถามว่า Vampire Twilight สี่ มีชื่อตอนว่าอย่างไร ระหว่าง Eclipse หรือ Breaking Dawn ผู้โชคดี สาม ท่านรับไปเลยบัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex ท่านละ สอง ที่นั่งค่ะ ร่วมสนุกกับ Home Entertain โดยส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม ก่อนจากกันไปน้ำฝนมีกิจกรรมดีๆมาฝากค่ะ ในวันเสาร์ที่ สาม ธันวาคมนี้พบกับแฟชั่นโชว์จากเหล่าเด็กๆสุดน่ารักกับ Winter Party Kids และวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคมนี้พบกับโรบินสันรันเวย์โชว์อัปเดตเทรนด์แฟชั่นใหม่ๆ กับแบรนด์ดังไม่ว่าจะเป็น เอฟ โอ เอฟ Hermes Allure ได้ที่โรบินสันอุดรธานีชั้น สอง แล้วพบกันสุดสัปดาห์นี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของน้ำฝนและ Home Entertain แล้วค่ะ พบกันใหม่วันพฤหัสบดีหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ